อยากพูดภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นให้เก่งขึ้นต้องดูคลิปวิดีโอนี้ครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การฝึกภาษาอังกฤษกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำอย่างไรไม่ให้กระแดะ และสามารถฝึกพูดได้ภายใน 1 วันด้วยนะครับ สตังค์จะรวบรวมนะครับคำศัพท์ต่างๆ ที่คุณผู้ชมสามารถฝึกพูดได้ในชีวิตประจำวัน เขาเรียกว่าคำทับศัพท์นะครับที่คุณสามารถพูดได้แล้วรู้สึกว่าไม่เคอะเขิน แล้วคนไทยทั่วไปฟังแล้วไม่ติดขัดไม่กระแดะ เดี๋ยวไปดูกันว่า 10 คำนี้จะมีคำอะไรบ้าง แล้วจะนำคำเหล่านี้มาแต่งประโยคด้วย ไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากคำที่1นะครับ ปกติแล้วคนไทยจะพูดคำนี้ว่า Facebook ใช่ไหม แต่ถ้าจะพูดแบบว่าสำเนียงคล้ายๆชาวต่างชาติ เราจะพูดว่า Facebook Facebook ตัวอย่างประโยคเช่น I use Facebook 10 hours a day. I use Facebook 10 hours a day. ประโยคนี้เราสามารถพูดไทยคำอังกฤษคำได้ว่า ฉันเล่น Facebook วันละ 10 ชั่วโมง คำต่อมาคนไทยจะพูดว่า password แต่ถ้าจะพูดสำเนียงเหมือนฝรั่งนะครับ เราจะพูดว่า password password แปลว่ารหัสผ่าน ตัวอย่างประโยคเช่น Can I get a Wi-Fi password? Can I get a Wi-Fi password? ประโยคนี้แปลว่า ฉันขอ Wi-Fi password ได้ไหม เราสามารถพูดไทยคำอังกฤษคำประโยคนี้ได้ก็ไม่ได้ดูกระแดะนะฮะคำต่อมา คนไทยเรียกว่า mask นะครับ แต่ฝรั่งจะพูดว่า mask mask แปลว่าหน้ากากอนามัย ตัวอย่างเช่น Wear a mask before entering 7-Eleven. Wear a mask before entering 7-Eleven. ประโยคนี้สามารถแปลได้ไทยคำอังกฤษคำได้ว่า ใส่แมสก่อนเข้า 7-Eleven คำต่อมา คนไทยจะเรียกว่า strong แต่ถ้าเป็นสำเนียงฝรั่งนะครับ เราจะพูดว่า strong strong แปลว่าแข็งแรง ตัวอย่างประโยคเช่น He is so strong. He is so strong. ประโยคนี้แปลว่าเขา strong มากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคที่สามารถพูดไทยคำอังกฤษคำได้โดยไม่ต้องกลัวว่ากระแดะนะครับ ต่อมาคนไทยจะพูดว่า list แต่ภาษาอังกฤษจะพูดว่า list list แปลว่า ลงรายการ ตัวอย่างประโยคเช่น May I list what I want to buy? May I list what I want to buy? ประโยคนี้แปลว่าขอฉัน list สิ่งที่อยากซื้อได้ไหม ต่อมาครับ คนไทยจะเรียกว่า gate แต่ฝรั่งจะพูดว่า gate gate แปลว่าประตู ตัวอย่างประโยคเช่น I have to wait at gate 5. I have to wait at gate 5. ประโยคนี้แปลว่า ฉันต้องรอที่เกต 5 ต่อมา ถ้าสำเนียงไทยนะครับ เราจะพูดว่า clean แต่ถ้าจะพูดแบบสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับ เราจะพูดว่า clean clean แปลว่าสะอาด ตัวอย่างประโยคเช่น Your bedroom is really clean. Your bedroom is really clean. ประโยคนี้แปลว่า ห้องนอนของคุณ clean จริงๆ ก็สามารถพูดแบบไทยคำอังกฤษคำได้แบบธรรมชาตินะ คำต่อมา คนไทยจะพูดว่า panic แต่ถ้าเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับ จะพูดว่า panic panic แปลว่าวิตกกังวล ตัวอย่างประโยคเช่น Don't panic about COVID-19. Don't panic about COVID-19. ประโยคนี้แปลว่า อย่า panic เกี่ยวกับ covid19 คำต่อมาครับ คนไทยจะเรียกว่า fresh แต่ภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะสำเนียงฝรั่งเราจะออกเสียงว่า fresh fresh แปลว่าสดใหม่ ตัวอย่างประโยคเช่น The vegetables in the basket are so fresh. The vegetables in the basket are so fresh. ประโยคนี้แปลว่าผักในตะกร้า fresh มาก ก็พูดทับศัพท์ไปเลยนะครับ และคำสุดท้ายอันนี้น่าจะไม่ยาก คนไทยเรียกว่า happy ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสำเนียงภาษาอังกฤษจะพูดว่า happy happy แปลว่ามีความสุข ตัวอย่างประโยคเช่น She looks happy. She looks happy. ประโยคนี้แปลว่าเธอดู happy นะ เนี่ยก็พูดทับศัพท์ได้ไม่ดูกระแดะด้วยนะครับ นี่คือ 10 คำศัพท์นะครับที่เราสามารถนำไปใช้พูดไทยคำอังกฤษคำแล้วก็ดูไม่กระแดะได้สังคมยอมรับแล้วก็สังคมชินชากับการพูดทับศัพท์แบบนี้นะครับ แต่ความสนุกของการเรียนภาษาอังกฤษของเรายังไม่หมด เพราะวันนี้เรามี today's quiz สตังจะนำนะครับคำศัพท์ที่คุณได้เรียนมาตอนต้นนี้เลือกมา 5 คำและจะทดสอบว่าคุณเนี่ยจำคำศัพท์เหล่านี้ได้หรือไม่ สตังจะเรียงกันแบบกระจัดกระจายแล้วให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาเรียงให้ถูกต้องต่อ ขอให้คุณผู้ชมนะครับจำคำศัพท์นี้ได้ทั้ง 5 คำแล้วคุณจะทำควิสในวันนี้ได้เต็มทันที ไปทำพร้อมๆกันเลยครับคำที่ 1 ตัว H เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ แปลว่าชั่วโมง เรียงคำศัพท์นี้ให้ถูกต้องใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is hour hour คำที่ 2 ตัว W เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ แปลได้ว่าสวมใส่ 3 วินาทีเรียงคำนี้ให้ถูกต้องครับ The answer is where. Where. คำที่ 3 ตัว B เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่แปลง่ายๆว่าห้องนอน เรียงคำนี้ให้ถูกต้องภายใน 3 วินาทีครับ The answer is bedroom. Bedroom. คำที่ 4 ตัว A เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่แปลว่าเกี่ยวกับ 3 วินาทีนี้เรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องครับ The answer is about. About. และคำสุดท้ายตัว B เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ ภาษาไทยแปลว่าตะกร้า เรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องภายใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is basket. Basket. เป็นไงครับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับเราสามารถนำไปใช้ได้จริงแล้วใช่ไหมซึ่งคุณนะครับถ้าใครดูครบจบคลิปนี้ ฝึกพูดตามแล้วก็นำไปฝึกพูดในสถานการณ์ต่างๆได้ คุณจะสามารถพูดภาษาอังกฤษทั้ง 10 ประโยคนี้ได้ภายใน 1 วันทันทีนะครับ หากใครชอบเรียนภาษาอังกฤษสนุกๆแบบนี้นะครับ ติดตามเราได้ 3 ช่องทางนะครับ เรามี Facebook YouTube และ True ID In Trend ให้คุณได้ฝึกภาษาอังกฤษฟรีกับวิดีโอ100กว่าวิดีโอนะครับรับรองว่าดูทั้งหมดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นแน่นอนครับ ครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนไปฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามได้ใน episode หน้า กับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้ลาไปก่อนนะครับ Bye for now.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.